ตามกันครับคู่เอกนำรายการของเราครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ ยกนี้เป็นยกที่สามครับน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วนะครับศักดิ์ศรีกับชัยครับ
ครับเป็นครึ่งทางของเกมการแข่งขันครับคู่เอกนำรายการครับ ยกนี้เปิดเกมมาก็ท้าชนวงในกันเลยครับ ศักดิ์ศรีเปิดเกมเข้าไปครับชัยมีลูกถีบซ้ายครับแล้วก็เบิ้ลแข้งซ้ายสองแข้งโต้คืนไปไม่ถึงครับศักดิ์ศรีเอาละครับเริ่มเน้นแล้วครับต้องมีคนเจ็บแล้วครับเกมถึงจะเดือดครับ
มาเดี๋ยวต้องดูครับเจ็บแบบไหนถ้าเกิดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินจะมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทส่วนจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาทครับจากแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้เกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับ ศักดิ์ศรีเป็นฝ่ายชวนทะเลาะเลยครับเปิดเกมเดินเข้าหาครับ ชัยนี่โอ้โหประสบการณ์ต้องบอกว่าสูงมากครับดังมาก่อนด้วยนะครับเมื่อแปดปีที่แล้วนี่ก็ชกระดับคู่รองแล้วนะครับ
ก็เป็นนักมวยคนหนึ่งที่ชกมวยด้วยใจรักจริงๆแหละครับที่บ้านมีฐานะนะครับ ที่บ้านไม่ได้ยากจนนะครับเป็นนักมวยหนึ่งในไม่กี่คนแหละครับที่อยากจะชกมวยเพราะว่ามีหัวใจรักมวยไทยจริงๆครับสำหรับชัยครับ
<laughs> นี่ครับมหาศักดิ์โอ้ย นี่ครับมหาถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับมาถือว่าเป็นมวยดัง มวยดังประจำ ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ครับโอ้ยโอ้โหนี่ครับมาเดินเข้าไปโอ้โหเมื่อกี้หวาดเสียวเลยคุณออสจังหวะรอบวกของชัย
โอ้ออกหมัดได้ดีเลยนะครับชัย วันนี้นี่ไม่ใช่งานง่ายของศักดิ์ศรีแล้วครับ โอ้ถือว่าสู้ก็ได้สมน้ำสมเนื้อเหมาะกับคู่เอกนี่แหละครับต้องแบบนี้ครับชกคู่เอก
ตั้งรับครับแล้วก็มีหมัดคอยเสริมทางด้านของชัยครับแต่ว่าศักดิ์ศรีครับ พยายามหาช่องหาจังหวะจังหวะแหมพอพอหยุดเกมครับชัยเดินเลยครับเดินแล้วออกไปสองแข้งซ้ายขวาแต่ว่ายังติดบังอยู่ครับศักดิ์ศรีโต้ขวาขึ้นไปแม่แต่ว่าซ้ายของชัยเข้าครับแต่ว่าแม่จังหวะสุดท้ายโดนหักกิ้งลงไป
ลุกขึ้นมาว่ากันต่อครับโอ้โหวันนี้ครับคู่นำรายการศึกเพชรยินดีแม่นัดปฐมฤกษ์ครับที่มาปักหลักประจำการอยู่ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับอือนี่ครับขยับขยับโอ้โห โอ้โหคนละแข้ง
ไม่มีกินฟรีครับของฟรีไม่มีครับยิ่งบนเวทีของฟรีไม่มีครับเตะมาเตะคืนเลยครับ
นี่ครับอาวุธมวยเซนส์มวยทันกันแล้วครับ ไม่มีใครยอมครับแข้งขวาไปศักดิ์ศรีเอาใช้โต้ยังไงโต้ไม่ได้ครับมา พอโต้ไม่ได้ก็เขินเขินนิดๆแหละครับเหลือบมองนาฬิกานิดหนึ่งเบิ้ลแข้งซ้ายไปสองแข้งยังติดบังครับ
โอ้โหนี่ครับมหามวยระดับมหามวยค่าตัวเงินแสนระดับเกรดแชมเปี้ยนครับมาชกกันแบบนี้ครับออกอาวุธไม่พร่ำเพรื่อนะครับแต่ว่านี่ครับมาการออกอาวุธแต่ละครั้งนี้หวังผลตลอดโอ้โหคนละแข้งคนละแข้งอ่ะวงในตอนนี้เริ่มเห็นวงในหมดยกหมดยกครับพักครู่เดียว
ต่างประเทศนะครับพี่ติ๊บ
วันพฤหัสหน้าจะมาโชว์ให้แฟนๆได้ชมกันครับทาง ทรู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ครับที่เวทีราชดำเนินครับรอติดตามครับเพชรพนมรุ้งกับชูเจริญเอาละครับแข้งซ้ายเบิ้ลของชัยครับยกนี้นี่มาเร่งเกมเลยครับ เดินเบียดติดครับฝีมือไม่สนแล้วครับชนในเลยครับชัย
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้มาเกมเดือดเกมเดือดชัยตี โอ้โหนี่ครับ อือหืออ่ะ ตอนนี้ศักดิ์ศรีครับ เริ่มจะอยู่ในเกมของตัวเองมาต่างฝ่ายต่างเป็นมวยฝีมือที่นี่ครับมาชิงจังหวะชิงจังหวะกันอยู่ อือหืออือหือ
ชัยเปิดเกมชวนทะเลาะแล้วครับไปยืนคุยกับจอมฝีมืออย่างศักดิ์ศรีนี่อาจจะมองว่ากินยากต้องชนแบบนี้ครับอ่ะล็อกได้ตีเอาละครับเริ่มจะออกอาวุธ
เอา เอา
มาแล้วครับวงในมาแล้วครับ
อืมแม่เชียร์ขึ้นซะด้วยครับทางด้านของชัยครับพอทำได้นี่แฟนมวยเชียร์ครับพอยิ่งเชียร์ก็ยิ่งทำครับทางด้านของชัยศักดิ์ศรีเองยังไม่ตกใจนะครับแม้ว่าจะโดนชัยเร่งมาโอ้โหแข้งขวาชัยดอกนี้สวยงาม
โอ้โหนี่ครับมาหลุดปุ๊บโดนลงโทษเลยครับ มาขยับขยับชัย ขยับเดินเข้าไปอืนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเดินเข้าไปแล้วทำได้หรือว่าจะหลงเหลี่ยมแข้งคุณน็อต
เดินแล้วต้องเดินให้สุดนะครับ ชัยเปิดเกมครับจังหวะจับนี่ถือว่าทำได้ดีเลยครับอ่ะแหมมันใกล้เชือกมันใกล้เชือกครับกรรมการชุมพลจ้องอยู่นะครับถ้าถ้าไม่ติดเชือกออกอาวุธได้นี่กรรมการจะปล่อยนะครับแต่ถ้าออกอาวุธไม่ได้กรรมการจะแยกทันทีครับกดไว้นี่ครับอ่ะกรรมการมากลางเวทีครับ
มาอยู่ตรงกลางนะครับจะได้ออกอาวุธกันถนัดถนัดแข้งขวาศักดิ์สิทธิ์ครับแหมโดนชัยโต้ขวาขึ้นมาเหมือนกันศักดิ์สิทธิ์ขวาไปคนละแข้งชัยพยายามเล่นซ้ายแต่ว่ายังไม่เข้าครับได้ลูกขยันแต่ว่าเตะยังไม่เข้าครับทางด้านของชัย
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ นี่ครับมาดูดูดูวงในวงในใช้ตี มาอาจารย์ชุมพลแยกก่อนแยกก่อนครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ อ่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อ่าชัยยังเดินอยู่ครับ ศักดิ์ศรีตั้งการสูงเอาแหม ต้องระวังหมัดด้วยครับโอ้โหจังหวะออกหมัดของชัยนี่ถือว่าต่อยได้น่ากลัวเลยครับขยับโยกหมัดมาอ่าวงในตีได้ไหมแข้งซ้ายไปครับ
โอ้โหนี่แหละครับมาตอนนี้กองเชียร์คึกคักคึกคักแล้วครับทั้งสองฝ่ายมาชัยดูแล้วพอชิงเดินก็ทำได้ดีนะครับ
แม่พอเปิดเกมเดินแล้วก็สวยแหละครับพี่น้องแฟนมวยนี้ช่วยกันเชียร์ด้วยครับแต่ว่าจังหวะนี้ศักดิ์ศรี ตั้งกำแพงคาไว้เลยครับล็อกคอให้แน่นแล้วก็ยัดคาไว้ครับให้กรรมการเห็นชัดๆไปเลย
นี่แหละครับมวยต่างศึกต่างสายครับเอ้าแข้งขวาโอ้โหเตะได้สวยเลยครับศักดิ์ศรีเอาแข้งขวามาครับชัย เข้าในได้มาแต่ว่าเหลี่ยมจับเหลี่ยมจับเหลี่ยมนี้ครับยังยังจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
โอ้โหนี่ครับมาสมศักดิ์ศรีจริงๆครับกับคู่นำรายการศึกเพชรยินดีประจำสัปดาห์นี้เอาหมดยกหมด ออกรถฟรีถูกและดีครับต้องรถสวยจ่าเจตถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ครับโดยบริษัทโนวาออร์แกนิกขอขอบพระคุณครับ
อ่ะยกสุดท้ายแล้วนะครับ คู่เอกนำรายการครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับยังเป็นชัยครับที่เปิดเกมชวนทะเลาะเอาละครับของหนักมาแล้วหมัดกับศอกชัยครับเริ่มจะน่ากลัวเลยครับ
แม่ยกนี้เห็นชัยออกมาใส่แหลกแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับช่วงพักยกครับพี่ๆแฟนมวยใจดีครับฉีดยาให้เข็มใหญ่หนึ่งแสนบาทครับดูครับได้ไม่ได้
โอ้โหนี่ครับ มาเดี๋ยวต้องดูครับเวลาอีกสองนาทีหน้าที่มุมชูกำปั้นเลยคุณออสชูกำปั้นแล้วกำปั้นมาจะสำลิดผลไหมใช่
อ่ะโดนไหมโดนไหมของหนักของหนักของชัยครับแม่แต่ว่าโอ้โหดูระบบการป้องกันตัวของศักดิ์ศรีครับพอเข้าในนี่พยายามจะเอียงคอครับแล้วก็ล็อกไว้
มีดักแทงด้วยครับศักดิ์ศรีแม่พอเกมได้เปรียบครับก็เลยทำให้ชกง่ายขึ้นแหละครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย ทุนเดิมก็เป็นมวยจังหวะฝีมืออยู่แล้วครับจังหวะใครเดินเข้าหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าทางแล้วครับและเกมตอนนี้ครับเป็นทางด้านของชัยครับที่พยายามจะเปิดเกมเดินต่อยหมัดเพื่อที่จะพลิกเกมครับรับเงินอัดฉีดหนึ่งแสนบาทที่ตั้งรอไว้อยู่แล้วครับ
มายังได้ลุ้นอยู่นะครับ ชัยลูกศิษย์ของท่านสสต้อยแปดริ้วมาไม่มียอมง่ายๆอยู่แล้วครับ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ศักดิ์ศรีมาล็อกไว้แน่นเหลือเกิน
ยังไม่ยอมนะครับ ทางด้านชัยครับระฆังยกสุดท้ายไม่ดังนี่ทุกคนมีโอกาสหมด สุดๆเลยนะครับ ชื่นชมนักมวยทั้งคู่ครับ นี่เป็นคู่เอกนำรายการเรานะครับในวันนี้แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เหมือนเดิมครับมวยมันวันศุกร์ทาง True for You ครับก็ยังเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเจอกับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมเป็นคู่เอกนะครับ แล้วก็เดชเพชรวอสังประภัยครับเจอกับ เพชรรุ่งสิทธิ์คุณโนดนะครับเป็นคู่รอง แล้วก็ยังมีสามพยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับยอดจอมยุทธรถสวยจ่าเจตนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่แล้วก็เปิดหัวมังกรเหล็กเปิ้ลนครครับเจอกับพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับร้อยปอนด์อ่ะพรุ่งนี้ก็กลับไปเจอกันที่สนามมวยนานาชาติรังสิตเหมือนเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับผ่านทางช่อง True for You ครับพรุ่งนี้นี่เดชเพชรวันนี้เนี่ยช่วงสองเพชรเดชนะครับเจอกับเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์เป็นคู่เอกครับ
ครับก็หลังจากจบช่วงแรกทาง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ แล้วนะครับช่วงที่สองก็สองทุ่มครึ่งนะครับทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ช่อง YouTube เพชรยินดีมวยไทยครับ
ตอนนี้ดูเหมือนศักดิ์ศรีจะค่อนข้างพอใจกับผลงานตัวเองครับแต่ว่าชัยมาชัยบอกว่าระฆังยังไม่ดังนี่มาเรียกว่าความพยายามยังมีอยู่ครับเพราะว่ารางวัลพิเศษอัดฉีดอีกนี่เป็นแสนเลยนะคุณน็อตนะ
เงินรางวัลยุคนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหเยอะจริงๆครับ เหมือนเห็นเลือดบริเวณ ข้อศอกด้านขวาของชัยด้วยนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ น่าจะมีแผลปริครับอ่ะหมดยกสุดท้ายนะครับ ศักดิ์ศรีกับชัยครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับด้านล่างสามท่านมี กรรมการสุวิทย์การีชิต ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศนะครับ อ่ะกรรมการชุมพลอินตยศครับ เดินรวบรวมใบให้คะแนนครับใบที่สองครับ แล้วก็มาใบสุดท้ายครับ ไปที่ศรีสะเกษนะครับศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าครับหรือ เอ็ม ซี เจ็ดสิบเจ็ด ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนชัยสสต้อยแปดริ้วไปครับ
นี่ครับวันนี้ก็ผ่านพ้นไปสี่คู่แบบสุดมันเลยครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองวันนี้ทีมงานทุกคนขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดี